สอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอสิ้นพระชนม์ด้วยพระอาการผิดปกติเกี่ยวกับพระนาภีหรือท้อง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระองค์มีพระอาการผิดปกติเกี่ยวกับพระนาภีหรือท้อง และได้เข้าประทับรักษาพระอาการประชวร ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช จนกระทั่งวันพุธที่ สอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระอาการประชวรได้ทรุดลงตามลำดับ และสิ้นพระชนม์เมื่อเวลา สองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที สิริพระชันษา แปดสิบสี่ ปี หลังจากนั้นในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี โดยทางรัฐบาลกำหนดวันพระราชพิธีระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจมากมายแก่ประเทศชาติ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระองค์มีโครงการในพระอุปถัมภ์หลายร้อยโครงการ ทั้งด้านการศึกษา การสังคมสงเคราะห์ การแพทย์และการสาธารณสุข การต่างประเทศ การศาสนา และอื่นๆ ทั้งยังมีพระปรีชาสามารถด้านการเขียน ด้านการกีฬา และด้านการถ่ายภาพ